การประชุมสหรัฐรัสเซียค่ะที่จัดขึ้นที่กรุงริยาดซาอุดิอาระเบียนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่สองมหาอำนาจได้พูดคุยกันร่วมกันถกอนาคตของยูเครนแต่กลับไร้เงายูเครนหรือแม้กระทั่งตัวแทนของยุโรป News Digest วันนี้ค่ะเราจะมาสรุปหลักการ 4 ข้อจากการประชุมในครั้งนี้ซึ่งต้องบอกว่าเหมือนเป็นการเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและรัสเซียแต่แม้ว่าหลักการ 4 ข้อนี้นะคะสุดท้ายก็คงต้องดูว่าจะเป็นแผนไปสู่เส้นทางสันติภาพหรือแท้จริงแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนดุลอำนาจและระเบียบโลกใหม่ของมหาอำนาจในภูมิรัฐศาสตร์หรือไม่ติดตามกันค่ะ หลักการข้อที่1
Power of weaponry today is,
ค่ะคือการฟื้นฟูความสัมพันธ์ ทางการทูตรวมไปถึงการเปิดสถานทูตใหม่และการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตคน
and not only nuclear, but nuclear in particular, the power of weaponry is very important. I said before that
ใหม่ หลักการนี้ หมายความว่าทั้งสหรัฐและรัสเซียนะคะจะยุติ
I had very constructive talks
ความเป็นศัตรูทางการทูตที่ดำเนินมาหลาย
in my first term with
ปี
President Putin about
ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้สะดุดจากเหตุการณ์ใหญ่ในอดีตตั้งแต่ปี 2014 จากการที่รัสเซียค่ะผนวกแคว้นไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองแล้วก็ปี 2022 ที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้นะคะทั้งสหรัฐและ
The two countries, and then we were going to go to China after we
รัสเซียเนี่ยก็เห็น พ้องต้องกันค่ะว่านี่ คือความจำเป็น
worked some kind of a deal.
ทางการทูตเพราะว่าไม่มีข้อ
And we had the confines of a deal.
ตกลงสันติภาพใดจะเกิดขึ้นได้
I thought he really wanted to do it, so did I.
ถ้า หากว่าไม่มี ช่องทางการสื่อสารที่เป็น ทางการ
These were right.
แต่ว่าศาสตราจารย์โอมาอาโชจาก Atlantic Council เนี่ยนะคะมองถึงความเสี่ยงที่ว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะใช้โอกาสนี้ฟื้นฟูภาพลักษณ์ของตัวเองในเวทีโลกโดยที่ไม่ต้องเผชิญผลกระทบจากการกระทำในยูเครนก็เป็นได้ ซึ่งการทูตลักษณะนี้เนี่ยมันคล้ายกับนโยบายผ่อนคลายทางการทูตหรือว่าเดตองเต้ค่ะที่เกิดขึ้นระหว่างปี 1969 ถึง 1979 ในช่วงสงครามเย็นตอนนั้นเนี่ยสหรัฐแล้วก็สหภาพโซเวียตค่ะพยายามจะใช้การทูตลักษณะนี้นะคะลดความตึงเครียดระหว่างกันแต่แม้ว่าจะมีการเจรจาแล้วก็มีข้อตกลงหลายฉบับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือยังคงมีการแข่งขันสะสมอาวุธและความขัดแย้งทางอำนาจระหว่างสองมหาอำนาจอยู่ดีขณะที่รองศาสตราจารย์ไมเคิลเบคลีย์ผู้อำนวยการโครงการเอเชียแห่งสถาบันวิจัยนโยบายต่างประเทศค่ะเผยแพร่บทความวิเคราะห์ลงในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ถึงสิ่งที่เฮนรี่คิสซิงเจอร์นักการต่างประเทศสหรัฐผู้มีบทบาทสำคัญในวงการระหว่างประเทศยุคสงครามเย็นเขาเคยเตือนเกี่ยวกับเดตองเต้เอาไว้นะคะในปี 1974 ว่าเดตองเต้เนี่ยมีขีดจำกัดที่ชัดเจนและไม่ใช่ทางออกสู่สันติภาพถาวร ส่วนหลักการข้อที่2ค่ะก็คือการแต่งตั้งทีมเจรจาระดับสูงของสหรัฐหรือว่า Special Envoy เพื่อทำงานร่วมกับรัสเซียโดยตรงในการพยายามยุติสงครามความหมายในหลักการนี้นะคะก็คือว่าสหรัฐเนี่ยจะเป็นผู้นำการเจรจาแทนเนโตแล้วก็ EU โดยที่ยูเครนเนี่ยถูกกันออกจากการกำหนดอนาคตของตัวเองอย่างน้อยก็ในช่วงต้นของการเจรจาแล้วนี่อาจจะเป็นการปูทางไปสู่ข้อตกลงเรื่องดินแดนและหลักประกันด้านความมั่นคงระหว่างวอชิงตันและมอสโกค่ะ ส่วนปฏิกิริยาของโวโลดิเมียร์
Україна про це нічого не знала.
เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนค่ะแน่นอนเขาแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างรุนแรงโดยระบุว่าการประชุมนี้
А Україна сіє будь-які переговори про Україну без України.
เป็นการดูถูกอธิปไตยของยูเครนนอกจากนี้เขาก็ยังได้เลื่อนการเยือนซาอุดีอาระเบีย
Як до НАТО, і ми не можемо визнавати
เพื่อหลีกเลี่ยงการมีส่วนร่วมกับการเจรจาที่เขาไม่ได้รับเชิญแต่
будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас.
จริงๆแล้วเนี่ย ทาง ฝั่งของการประชุมในครั้งนี้เนี่ย
І ми не будемо такі домовленості визнавати.
มีข้อมูลมานะคะว่าเซเลนสกี้เนี่ยได้รับเชิญค่ะแต่เขาปฏิเสธที่จะไม่ไปนั่นเองโดยเซเลนสกี้ยังกล่าวด้วยนะคะว่า
Ми передусім саме домовленості
ข้อตกลงไหนก็ตามที่เกี่ยวกับยูเครนจะไม่เกิดขึ้นถ้าปราศจากการมีส่วนร่วมของยูเครนขณะที่พอล
Питання ж не в тому, що просто забрати ресурс.
ซาวเดอร์สค่ะผู้อำนวยการศูนย์ผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐแสดงความเห็นกับช่องข่าว PBS News ของสหรัฐนะคะว่าการที่ยูเครนไม่ได้เข้าร่วมทุกการเจรจาอาจพบเห็นเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องแน่ใจว่าสหรัฐไม่ได้กำหนดเงื่อนไขก่อนปรึกษายูเครน
Якщо хтось хоче
นอกจากนี้ค่ะเขายังมองว่า ยูเครนเนี่ย
поміняти прямо зараз,
ถ้าหากถูกกัน ออกจากกระบวนการ
то прямо зараз ніяк не вийде.
เจรจานานเกินไป อาจจะทำให้ยูเครนอยู่ใน
Я так скажу.
สถานะที่อ่อนแอลงเมื่อ
А друга історія, раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю
ถึงเวลาที่ต้องทำข้อตกลงจริง ส่วนหลักการข้อที่3นะคะก็คือเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ค่ะข้อนี้เนี่ยมุ่งเน้นไปที่ความเป็นไปได้ในการร่วมมือทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐและรัสเซียถ้าเกิดว่าสงครามเนี่ยยุติลงนะคะฝั่งรัสเซียเนี่ยเสนอความร่วมมือด้านพลังงานซึ่งรวมไปถึงโครงการในแถบอาร์กติกขณะที่สหรัฐเองก็แสดงท่าทีว่าอาจจะผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรบางส่วนเพื่อแลกกับการที่รัสเซียค่ะทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกันแต่ว่าคำถามสำคัญนะคะก็คือข้อตกลงเหล่านี้เนี่ยสุดท้ายมุ่งเน้นที่ยูเครนจริงๆหรือเป็นเรื่องของการจัดระเบียบเศรษฐกิจและอำนาจโลกใหม่ค่ะ นักวิเคราะห์เนี่ยตั้งประเด็นที่น่าจับตาต่อไปนะคะว่าถ้าสหรัฐค่ะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรความเป็นเอกภาพของยุโรปเนี่ยจะสั่นคลอนหรือไม่เพราะว่านี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องยุติสงครามแต่เป็นการกำหนดรูปแบบของตลาดพลังงานพันธมิตรและอิทธิพลทางการเมืองในระยะยาวก็เป็นได้ ส่วนหลักการข้อที่4ค่ะคือการให้คำมั่นว่าการเจรจาจะดำเนินต่อไปอย่างสร้างสรรค์ความหมายก็คือจะเป็นการขยายช่องทางทางการทูตระหว่างวอชิงตันกับมอสโกซึ่งอาจถูกมองว่าเป็นสัญญาณของการลดระดับความขัดแย้งแต่ขณะเดียวกันนะคะก็อาจจะทำให้เกิดข้อกังวลกันว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะใช้แนวทางนี้เพื่อลดแรงกดดันจากตะวันตกในขณะที่ยังคงเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารในยูเครนซึ่ง The Independent ค่ะหนังสือพิมพ์ของอังกฤษเนี่ยรายงานถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นอย่างเช่นว่าถ้ารัสเซียนะคะมองว่าการ ทูตเป็นจุดอ่อนก็อาจจะทำให้รัสเซียใช้เป็นเหตุผลแฝงในการรุกคืบเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้น
Україна не братиме, Україна про це нічого не знала. А Україна сіє будь-які переговори
และถ้ายูเครนปฏิเสธข้อตกลง
про Україну без України.
สหรัฐจะยังคงสนับสนุนยูเครนในระดับไหนระดับเดิมอาจจะไม่ใช่แน่ๆยิ่ง
Як
กับสมัยทรัมป์ 2.0 ด้วย
які не мають результату і ми не можемо визнавати
แล้ว ซึ่งถ้าข้อตกลงนี้ยืดเยื้อโดยที่ไม่มีผลลัพธ์เป็นรูปธรรม
будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас.
ก็ย่อม ทำให้ยูเครนตก อยู่ในสถานการณ์สงครามที่
І ми не будемо такі домовленості визнавати.
ลากยาวและลำบากขึ้น สอดคล้องกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มาโนชอารีค่ะอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอาจารย์มาโนชมองบอกว่าการประชุมในครั้งนี้คงไม่ได้ทำให้สงครามในยูเครนจบลงง่ายๆตราบใดที่ทั้งยูเครนแล้วก็ยุโรปยังคงไม่เห็นด้วยซึ่งก็เห็นแล้วว่ายุโรปเนี่ยยืนยันว่าจะช่วยเหลือยูเครนต่อไปแต่สหรัฐใต้การนำของทรัมป์ก็ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนลดบทบาทไม่สนับสนุนให้ยูเครนทำสงครามต่อสิ่งนี้ย่อมส่งผลให้ยูเครนอาจต้องเจอกับสถานการณ์การสู้รบที่ยากลำบากขึ้นแน่นอนแต่สิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปจากนี้นะคะก็คือว่ายูเครนจะสามารถกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาได้อีกครั้งหรือไม่หรือว่าสุดท้ายจะถูกกดดันให้ต้องยอมรับต่อข้อตกลงที่มหาอำนาจเป็นคนกำหนดค่ะแต่แม้ว่าหลักการ4ข้อที่ว่ามานี้จากการประชุมครั้งแรกดูเหมือนจะเป็นแผนไปสู่สันติภาพแต่แท้จริงแล้วอาจจะเป็นการวางรากฐานไปสู่การสร้างระเบียบโลกใหม่ในภูมิรัฐศาสตร์โดยที่ตัวละครหลักอย่างยุโรปและยูเครนอาจจะมีบทบาทที่ลดลงค่ะ